ตอนนี้กุลลิตปาไปเท่าไหร่แล้ว เอ้ย ราคาเริ่มลงเริ่มลง ซื้อได้เนี่ย370ถ้าผมขายทั้งทีมซื้อกุลลิตดีไหมคุ้มอยู่ <laughs> เหลือตัวเดียวเลยนะ เหลือแต่ว่ามูลค่าทีมน่าจะแพงกว่า11ตัวที่ผมใช้เนี่ย เพราะว่ามันน่าจะขึ้นอีกพอกุลลิตแลกไม่ได้แล้วอ่ะ เออว่ะ เอ้ย น่าสนใจว่ะทุกคน แต่ผมต้องไป <laughs> เติมเพื่อโอนเลเวลนะเนี่ยถ้าผมตั้งสัก350ก็อาจจะซื้อได้นะ อันนี้ถ้าขายได้เลยเนี่ยน่าจะ63ล้านขายได้เลย ที่คิดว่าแบบขายได้เลย อันนี้น่าจะ64ฮะ64แล้วก็เมสซี่ น่าจะขายได้แหละ ประมาณ50แต่ว่าเดี๋ยวเรามาหักภาษีอีกทีหนึ่งฮะบัลลักน่าจะขายได้อยู่ประมาณ47ถ้วน47ถ้วน โอเค โดขายโดด้วย โดน่าจะได้83ล้าน รูเบนดิอาสบวกอีก ประมาณ5757ก่อนกลมๆ เฮ้ย312ล้านแล้วเนี่ยตอนนี้ซอนฮึนมินแล้วกัน น่าจะขายได้ง่าย28ล้านอ่ะ เฮ้ย340ล้านแล้วตอนนี้ เริ่มมาว่ะ เฮ้ย ขายได้อยู่นะ อ่ะ เจ้าคอนเซโลฮะ น่าจะประมาณ12ล้าน อีกตัวหนึ่งเอ็มบัปเป้ ขายได้เท่าไหร่ ประมาณ10ล้านแล้วกัน10ล้านถ้วน360ล้านตอนนี้แล้วก็ทาอีกประมาณ31เลย เดี๋ยวต้องหักภาษีด้วย เดี๋ยวหักภาษีก่อน3ล้านแล้วกัน3ล้าน อ่ะ ตอนนี้365แล้วฮะเมสันเมาส์อีก2ล้าน เมสันเมาส์อีก2ล้าน แล้วก็ ไม้อีกเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่2ล้านไหม อ่ะ2ล้านแล้วกัน2ล้านแล้วก็ ฟิลิปแอนเดอร์สันอีก2ล้านอ่ะตอนนี้ถ้ารวมกลมๆแล้วผมได้ประมาณ370พอดีเลยเหลือ333ล้านอ่ะ เฮ้ยทุกคนซื้อไม่ได้ ต่ำสุดรับได้เท่าไหร่34ถ้าต่ำสุดก็มีต้องหาอีก10ล้านอ่ะอ๋อผมมีเงินอีก43ล้านนี่ผมลืมบวกผมบวกอีก43ล้าน เฮ้ยซื้อได้ ซื้อได้ ตัวเดียว อุ้ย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  <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน ผมสลับตัวก่อน เอากองกลางก่อน Swap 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 มา ย้ายเพลิงก่อน โนหนึ่งอ่ะโนหนึ่งอ่ะ เป็นไงอ่ะ เมสซี่อ่ะเมสซี่อ่ะนี่ผมมีตัวใช้ เอ้ยแต่ตัวนี้ก็จะขายหน่อย เอานี้ไปลงไปก่อน มันต้องขายทั้งทีมเลยฮะ <laughs> เอาเลยฮะพอเบื่อกุลลิตแล้วค่อยซื้อทีมคืนใช่ป่ะ เดี๋ยวรอกุลลิตสัก 500M อ่ะเราขายได้กำไรอีก มันต้องมองการไกลว่ะมันต้องเสี่ยงอ่ะคนเราจะลงทุนอ่ะมันจะต้องเสี่ยงใช่ป่ะ แต่ประเด็นไม่มีตังโอนเวลนี่แหละ <laughs> อันนี้มัน4 ดาววะ3 ดาว3 ดาวหมดเลยวะ ทำไมมีแต่3 ดาววะ อ่ะ เอานี้เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน บางตัวเนี่ยโดอะไรเราก็ยังไม่ได้โอนเวลนะ ไป แต่ประเด็นเนี่ยจะเอาตังโอนเวลจากไหนอ่ะปูโยเรายังมีปูโยเราเล่นสายตำนานเลย เราเล่นสายตำนาน <laughs> โอ้ตำแหน่งนี้ไม่มีด้วยว่ะเอาไป ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนในประตูด้วยในประตูก็ต้องขาย ไป ตอนนี้ค่าพลังเราอยู่ที่93นะฮะ อ่ะโอนให้เจอหลาดไปเลย โอนจริง KFC กดไลค์หน่อยฮะอยากเห็น80ไลค์ให้ผมหน่อยมาเร็วนี่ ไปอยู่กับเจอหลาดแล้วนะเควินเดอร์บอย เร็วๆ60ไลค์อ่ะเควินเดอร์บอยลงขาย70ล้านเมสซี่ลงขาย66ล้านแล้วกันไป ผมจะขายแบบเรื่อยๆก่อนนะ โอนเวลไปให้กับฟิลิปแอนเดอร์สันไป อ่ะผมมีเอ็มบัปเป้ไว้สักตัวแล้วกัน ผมมีเอ็มบัปเป้ไว้เล่นสักตัวก็น่าจะ work ฝากกดไลค์หน่อยนะฮะทุกคนนะนี่ดูของจริง ผมขายจริง เดี๋ยวผมขอบวกก่อน ขอบวกก่อน ขายทั้งทีมเพื่อกุลลิตเป็นไง คนจริงอยู่ละ คนจริงมันมีระหว่างคนจริงกับคนโง่นะ <laughs>